ประทับใจของสินค้าของเรา ตอนนี้นะคะ อ่ะ Lucky Number นะคะแนะนำตัวเองด้วยนะคะลูก
ปิ่นกองเชียร์แน่นมากนะคะฝากด้วยนะคะ น้องปิ่นเบอร์สองนะคะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม จี เอ็น ศูนย์ ห้า ค่ะ เนยรักษินาโชติค่ะ ก็เอ่อได้ลองทาตัวที่เป็น แป้งตัวเนี้ยค่ะใยไหมรู้สึกว่ามันปกปิดได้ดีมากๆเลยนะคะ ผิวแบบดูเปล่งปลั่งมากขึ้นค่ะ ส่วนตัวลิปนี่ก็ใช้ง่ายแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ทางรู้สึกเหมือนจะมีกลิ่นเป็นน้ำมันหน่อยๆนึงเป็นเหมือนกลิ่นหอมๆจากดอกไม้ใช่ไหมคะ
อ่าดอกคำฝอยค่ะ
หอมมากๆเลยค่ะ ก็ชอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะดีใจเนาะ
เอ็ม จีเอ็น ศูนย์ ห้า อ่า เพราะฉะนั้นทุกท่านค่ะ
โอเค
เราช่วยน้องด้วยนะคะ
อ่าได้เลยค่ะ
ช่วยน้องโหวตนะคะ
แล้วยังไงต่อคะมีอีกตัวหนึ่ง
น้องฟุกเป็นไงบ้างคะ หลังจากใช้สินค้าแล้ว
เดี๋ยวนะครบกันหรือยัง
อ่ายังเหลืออะไรที่น้องๆยังไม่ ใช้นะ
น้องๆยัง
อ่า
น้องๆไม่ หนู ถามน้องๆครบทุกคนแล้วหรือยังคะ เหลือคนข้างหลัง
อ่า แล้วหลังจากใช้แป้งไปแล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ถือไมค์ไว้นิดนึง เอาเหรอเหรอเหรอ เอาเอาโอเค
ค่ะ
โอเค
โอ
เราเราเล็งไว้ละเราเล็งไว้ละหลายๆคนเราก็อยากจะสัมภาษณ์แต่ว่าเพื่อความหลากหลายเพราะว่าผลิตภัณฑ์เรามีอีกหนึ่ง
อ่า
มีอีกหนึ่งตัวนะคะ
ตัว ใช่ค่ะที่เราอยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ
หน้าแมทหน้าผ่องขึ้นมาก
ค่ะ
ก็เป็นเซ
เซรั่มของ
รั่ม
เอ
นะคะ
เส้นผม
อ
ให้น้องๆเนี่ยค่ะ
อ่า
ไหนขอไหนโชว์พับหน่อยแล้วให้แฟนๆดูหน่อยว่าพับของเราเป็นแบบไหน
แกะ เลยตัวใหม่ล่าสุด
เดี๋ยวพี่วันตอนนี้น้องช่วงน้องๆแกะเซรั่มพี่วันมีเทคนิคอะไรแนะนำน้องๆอีกคะ
เทคนิคการทาปากนะคะ ทายังไงให้ปากดูสุขภาพดีนะคะ
นุ่มมาก
ด้วยเบอร์ สี่สี่สี่ นะคะ
อ่า
ขณะที่น้องๆนะคะกำลังแกะผลิตภัณฑ์พี่วันก็จะลงเทคนิคการทาปากยังไงให้หัว
อ่าเลิศมากนะคะ บอกเลยว่านพเก้าเนี่ยเป็นสินค้าที่
ทุกท่านคะช่วงนี้เราปฏิเสธเทรนด์ไม่ได้เลยนะ
ครบครันนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เครื่องสำอางนะคะความสวยความงามและในส่วนของ healthy สุขภาพด้วยสุขภาพดี
ว่าเทรนด์ทาปากยังไงให้อวบอิ่มดูสุขภาพดี เขาเรียกว่าอิ่มฟูใช่ไหมคะพี่โอ๊ตอ่า
กับนพเก้าไทยแลนด์ค่ะ อ่ะส้มๆเป็นไงบ้าง
พี่วันก็มาลงลิปสติก
อันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่
ของนพเก้า
สี่ สี่ก่อน
ตอนนี้ลงหนึ่งหนึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ค่ะน้องๆค่ะ จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของนพเก้าของเราเนี่ยมีลิปสติกถึงสี่สี
อ่าเดี๋ยวใช้โชว์หน่อยใช้โชว์เลย
เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเนี่ยมีครบทั้งสี่สีเนี่ยอันดับแรกเลยก็ต้องลง
อ่า แล้วก็อุ่นอุ่นเขานิดนึง
อ่
base paint นะ
อุ่นอ่า
า
คะรองพื้นเขานิดนึงเพื่อจะให้สีต่อไปเนี่ยออกมาได้ชัดอ่าพี่วันลงหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่ง
ใช่แล้วก็ลูบไปที่ปลายผม
อ่า
หนึ่งหนึ่งจะออกสีชมพูนูดๆสักนิดนะคะเวลาที่น้องๆต้องการให้สีมันเด่นมากนะคะและตอนนี้พี่วันก็
เมื่อเช้านี้น้องปิ่นอ่าน้องส้มทำฟาร่ามาด้วย ก็บำรุงเพิ่มไปเลย บำรุงเพิ่มเพราะว่าเราใช้สเปรย์ทุกวันใช่ไหมอ่า อ่า เป็นไงบ้างน้องแนนหลังจากที่ใช้
ให้สี่สี่สี่
ลิปสติกไป อ่า ดุดันไม่เกรงใจใครอีกแล้ว
ให้ปากดูมีสีมากขึ้นนะคะ อีกทีหนึ่งเนาะ
อ่าแล้วหลังจากใช้แป้งไปรู้สึกยังไงบ้างคะ
อันดับที่สองก็คือต้องทาสีที่เข้มนะคะ เข้าไปข้างในปากก่อนอ่า
อ่า
อย่าเพิ่งลงมาที่ขอบนะคะน้องๆขา
มีความแมตต์แล้วก็มีความผ่องขึ้น
อ่า เข้าไปข้างในเหมือนเราใช้ลิ้น
อ่า
พี่กระแตเชื่อว่าทุกๆคนเคยแล้วล่ะแต่งหน้าเก่งกันละเดี๋ยวเรามาลองใช้เทคนิคนี้ดู
ใช่เพราะด้วยไฟใช่ไหมเออ
ก็คือ ลงเข้าไปในข้างในก่อนนะคะ ตอนนี้น้องกายก็กำลัง
หน้าผ่องมาก
ใช่ค่ะพี่วันค่ะ
อ่ะ
ห้าห้าห้านะคะเป็นลิปกลอสนะคะ
แล้วมีอะไรอีกนะที่เขาเพิ่งบอกเมื่อกี้
ลง ทำให้ดูปากฉ่ำวงวาวมีสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ
อันดับสุดท้ายก็คือเราลงลิปกลอสนั่นเองนะคะ
หอมมาก แล้วใช้หรือยัง
อืม
อ่ะเดี๋ยวใช้โชว์อีกหนึ่งรอบ
ได้เลยค่ะแท็บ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 เพื่อให้
วิธีการใช้นี่คือต้อง
ริมฝีปากดูอวบอิ่มเนาะ
เทบนฝ่ามือเนาะแล้วก็วนๆอ่าอุ่นๆบน อ่า
ตอนนี้น้องๆก็กำลังทดลองผลิตภัณฑ์ตัวที่สามของนพเก้าไทยแลนด์นะ
เอาเลย
ใช่ค่ะพี่กระแตก็คือเป็นเซรั่ม
คะ
เพราะว่าทางนพทางนพเก้าก็มีรางวัลเกี่ยวกับเส้นผมใช่ไหมคะ
นั่นเองเซรั่มบำรุงผมนะคะสำหรับคนที่บอกแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าหุ่นดีแล้วหน้าเป๊ะแล้
อ่า
ค่ะ
วถ้าผมสวยนี่คือ
หอมมาถึงนี่เลยได้กินแล้ว
ได้คะแนนบวกไปอีกนะคะเดี๋ยวน้องๆใช้กันละ
เมน เมนหลักก็คือน้ำมันสกัดจากดอกกุหลาบ
เรามาถามกันว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างซึ่ง
อ่านี่นะคะทีมสื่อจากนพเก้านะคะ
นะคะเดี๋ยวจะลองไปสอบถามกันดูนะแอบเห็นแอบเห็นคนหนึ่งเขาปลื้มมากๆเลย
พี่โบนะคะ
เนี่ยสวยมากเลย
อ๋อน้องน้ำเงินน้องน้ำเงินเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่กระแตขออนุญาตบอกเทคนิคในการใช้เซรั่มผมนิดนึงนะคะ
อ่า
น้องๆต้องใช้ตอนผมแห้งเพราะว่าผมแห้งเนี่ยเกล็ดผม
อ่า